กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck Red Nova Dragon ครับผมหรือก็คือ Red Demon ร่างสุดยอดนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมต้องยอมรับว่าจัดง่ายมากๆเลยครับ โดยการ์ดส่วนใหญ่ครับผมจะเป็นการ์ดที่ drop มาจากพี่แจ็คเราเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ลงแบบง่ายขึ้นกว่าเดิมครับผมก็แค่ไปเปิดนะครับผมบล็อกล่าสุดครับผมก็คือตัวของ Crimson Resonator นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะทำให้ตัวของ Red Nova นะครับผมลงง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมชุดใหม่ล่าสุดอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับผมก็จะมีการ์ดของ Resonator Core ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันมี สอง ใบนี้ใน deck เดียวในบล็อกเดียวกันครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบมอนเท่ๆอลังการงานสร้าง ผมแนะนำครับผม Red Nova Dragon คือคำตอบที่คุณน่าจะพอใจเลยนะครับ อย่างแรกความสามารถนะครับผมของการ์ดใบนี้ทำอะไรได้ คือต้องลงโดยการใช้ Red Demon Dragon หนึ่งตัวกับ monster Tuner สองตัวนะครับ การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ตาม monster Tuner ในสุสานของเราครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการสั่งประกาศโจมตีมา เราสามารถรีมูฟครับผมการ์ดใบนี้ครับผมเพื่อ cancel การโจมตีนั้นได้ครับผมและการ์ดใบนี้จะกลับมาครับผมหลังจากที่ประกาศนะครับผมตอนจบ turn นะครับอ่าเมื่อใช้เอฟเฟกต์รีมูฟนะเพื่อ cancel การโจมตีนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากจะชนะ Red Nova นะครับผมมีทั้งหมด หนึ่ง ดีดขึ้นมือ สอง จับรีมูฟ สาม พลังใหญ่กว่ามัน ซึ่งไอ้พลังใหญ่กว่ามันเนี่ย ค่อนข้างจะรับมือยากมาก เพราะว่าตัวของ Red Nova เนี่ยพลังโจมตีบวกตาม tuner นะครับผมในสุสานใบละ ห้าร้อย ซึ่งตัวเขาก็สตาร์ทที่ สามพันห้าร้อย ละ และเงื่อนไขการลง Red Nova เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วลงมาเนี่ยครับผมพลังโจมตีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นอนครับผมเพราะว่าก่อนจะลง Red Nova เนี่ยเราก็ต้องลง Red Demon ก่อนใช่ไหมครับผมและพอลง Red Demon เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ tuner สองใบครับผมที่เรามาใช้ในการอัญเชิญ Red Nova นะครับดังนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นอนนะครับดังนั้นคิดดูว่าถ้าเกิดเจอ monster พลังตีมากกว่า ห้าพัน และมีเงื่อนไขว่าต้องชนะด้วยพลังอย่างเดียวนะครับก็ยอมรับว่างานนี้งานเข้าแน่นอนนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็จะมีการ์ดใบเก่าครับผมตัวของ Hot Red Dragon Arc Flame นะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนี้ที่ทำให้บุกได้หนักเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็คือ monster ครับผม tuner หนึ่งตัวกับ monster ไม่ใช่ tuner เผ่ามังกรนะครับอ่าและเมื่อการ์ดใบนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะบูชิยันนะครับผม monster ของเราหนึ่งตัวจากนั้นอัญเชิญ Red Demon ในสุสานเข้ามาได้ครับนะและเมื่อการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายครับผมจากฝ่ายตรงข้ามได้ เราสามารถจะอัญเชิญ monster tuner นะครับผมสองตัวนะครับผมที่ในศาลนะครับผมชื่อนะครับผมอ่าเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งหรืออ่าสองใบนะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับผมจากใน deck หนึ่งใบจากในสุสานหนึ่งใบครับผมเข้ามาในสนามในสภาพตั้งป้องกันนะครับซึ่งถ้าเกิดตรงส่วนนี้ต้องยอมรับว่าการอัญเชิญตรงส่วนนี้ทำให้เราสามารถที่จะเอามาใช้ในการ sac เพื่อเรียก Red Demon ก็ได้หรือจะเอามาทำอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครใส่พวกสาม หนึ่งมาเนี่ยก็ต่อได้เลยครับผมก็คือเรียกในส่วนของ Red Nova เอามาต่อ combo ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าโหดนะครับในส่วนของ Hot Red นะครับเช่นเดียวกันครับผมตัวของ Red Rising นะครับผมตรงส่วนนี้ก็เป็นทำให้ตัวที่อัญเชิญหกดาวครับผมและก็ทำการดึงการ์ด Resonator ในสุสานครับเข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่งนะซึ่งมันทำให้เราสามารถจะต่อ combo ครับผมเป็น Red Demon Dragon ต่ออีกรอบหนึ่งได้นะครับดังนั้นการ์ดทุกใบนี้ถือว่าเป็นการต่อ combo ที่น่าสนใจนะครับ มาดูการ์ดที่ใช้บ้างดีกว่านะครับผม หากเราครับผมควบคุม monster เผ่าปีศาจ tuner ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ครับโดยการ์ดใบนี้ต้องเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญได้แค่ synchro เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถอัญเชิญอ่า turn เนี้ยอะไรอะไรได้เลยนะครับผมต้องอัญเชิญ synchro เท่านั้นนะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีบูฟการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นดึงการ์ด monster เผ่าปีศาจพลังโจมตีต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย tuner นะครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้ครับดังนั้นสำคัญแน่นอนครับ เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ดพี่ช้างครับผมเราสามารถจะอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้นะครับนะและถ้าเกิดเราอัญเชิญแบบนี้ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็สามารถอัญเชิญ monster ได้เช่นเดียวกันจากเลเวลสี่จากในสุสานนะซึ่งก็ช่างมันนะครับผมเราอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้ก็พอแล้วนะครับ Resonator Red นะครับผม Red Resonator เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติเราสามารถดึง monster ครับผมที่มีเลเวลต่ำกว่า สี่ จากในมือลงมาได้ครับเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษเราสามารถเลือก monster ในสนามหงายหน้าหนึ่งใบเราจะได้ life point เพิ่มเติมนะครับผมเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่เลือกโดยเอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับผมก็คือตัว Resonator อีกตัวนึงครับเราสามารถอ่าเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าในสนามนะครับผมแนะนำลงสุสานเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster ของเราหนึ่งตัวเมื่อเราใช้เอฟเฟกต์ครับผมนี้ไปแล้วและเลือก monster ตัวนั้นสั่งประกาศโจมตีฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใดๆได้เลยจนกว่าจะจบ damage step นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเอาไว้จัดการไพ่ตายนะครับอ่า อันนี้ก็คือหลักๆมีเท่านี้นะต่อไปก็คือการ์ดเคลียร์สนามของ Resonator ครับทุกครั้งที่มีการใช้ monster Resonator ของเราครับผมลงสุสานจากการเป็นวัตถุดิบในการ synchro เราสามารถทำลายการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับโดยการ์ดใบนี้จะถูกทำลายเมื่อประกาศจบ turn ที่สองทันทีหลังจากที่การ์ดใบนี้ทำงานไปแล้วนะพูดง่ายๆคือภายในสอง turn เนี่ย ภายในสอง turn ที่การ์ดใบนี้ทำงานไปนะครับ field ฝ่ายตรงข้ามนี่แทบจะไม่เหลือเลยนะเพราะว่า deck เราเนี่ยอัญเชิญ synchro แบบรัวๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแค่ใบนี้หงายหน้าในสนามใบหนึ่งก็เรียกว่าจบเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็ใส่การ์ดเคลียร์แผงหลังให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อ่ะจะใส่พวกเคลียร์พิเศษนิดนึงก็ยังได้นะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะที่จะเอาฝ่ายตรงข้ามให้รั่วนะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ครับผม King of the Arc Flame ครับผมก็คือเลือก monster นะครับ หนึ่งตัวนะที่ชื่อ Red Demon นะครับของเรานะครับผมพลังตีเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ อ่ะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า deck นี้เรียกง่ายแค่ไหนนะครับ เอาละครับผมถ้า Red Resonator ขึ้นมือไอ้คิมสันนี่ขึ้นมือนี่ก็ทุกอย่างก็ง่ายแล้วนะครับ search ครับผมตัว Resonator นะครับลงนะครับผม Red Resonator ลงมาอีกทีครับผมลงมาอีกทีนึงทำการอัญเชิญ Synchro นะครับ อ่าลง Red Rising ครับผม Red Rising ดึง tuner ในสนามเข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่งและก็ทำการอัญเชิญ Synchro ครับผมเรียก Red Demon นะครับ Red Resonator ครับผมถ้ามี monster ควบคุม monster แปดดาวเผ่ามังกรอยู่สามารถดึง Resonator จากใน deck ครับผมเข้ามาได้ทันทีนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดมันยืนคู่กับ Red Demon มางานนี้เจอแน่นอนครับผม Red Nova ครับ และเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับ deck Cyber Dragon เนี่ยเขามีโหดก็แค่การ์ดกับดักทำลายนะครับซึ่งการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์นะครับผมดังนั้นมีทางเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือต้องตีเรานะครับ อ่าต้องตีเราให้ตายนะครับสำหรับตัวของ deck นี้นะอ่าก็คีโป้อีกแล้วนะครับ คีโป้สอง turn ติดนะทำให้เราไม่สามารถปิดเกมได้นะครับ เอาละครับผมทำการเชิญ Synchro ต่อนะครับ เรียก Red Rising ลงมาอีกรอบหนึ่ง Red Rising ดึงครับเข้ามาในสนามนะครับ อ่าเกิด Missing Time นะครับผมก็เลยไม่สามารถได้อ่าเจอในส่วนของคีโป้อีกแล้วนะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผม search Fusion นะครับ ลงครับ ลงคอมานะครับ ลงครับผม Fusion Gate นะครับ อ่าฮะ fusion skill ต่อครับผม Cyber Style นะครับ ทำการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับผมเคลียร์แผงหลังก่อนนะครับ แล้วก็ถมสุสานให้เรียบร้อยนะครับ Fusion Gate ต่ออีกทีหนึ่ง เรียกครับผม Cyber End มานะครับ Cyber End พลังโจมตี สี่พัน นะครับผมแต่โนวาของเราตอนนี้พลังโจมตีไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย มีทางเดียวเท่านั้นนะถ้าจะชนะเราก็ต้องเอาคิเบล่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องรีมูฟเยอะพอสมควรด้วยนะตีเข้ามาครับผมเรา sac ทิ้งนะครับผมทำให้การโจมตีของ Cyber End cancel ทิ้งไปนะครับ ตอนนี้พลังตีของ Red Nova หกพัน แล้วนะครับ ก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชมนะครับอลังการงานสร้าง แต่ถ้าให้ถามระหว่าง Stardust กับตัว Red Nova เนี่ยครับผมตัวไหนเล่นง่ายกว่ากันต้องบอกว่า Stardust เล่นง่ายกว่านะเพราะว่า Stardust เนี่ยเขาสามารถที่จะมีการ์ดครับผมไว้ search หาได้ครับผมส่วนของ Red Nova นะครับผมมันได้แค่เปลี่ยนการ์ดในมือนะถึงแม้จะเล่นคู่กับ skill ใหม่ล่าสุดของแจ็คก็ตามนะครับก็เป็นแค่ skill เปลี่ยนมือนะครับผมมันไม่ใช่ skill search หานะครับดังนั้นเนี่ยความโหดนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวของ Stardust เรียกง่ายกว่าแต่ถ้าเกิด Red Nova ลงได้ Stardust ก็กรี๊ดเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าทีใครทีมันก็แล้วกันนะครับ ทำการ search นะครับฝ่ายตรงข้ามฮีโร่บาเลียนะครับ อ่าลงนะครับผมรีโซเตอร์ลงไปครับ ทำการทำลายครับลงมาอีกทีหนึ่งนะครับและต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ทำการอัญเชิญ Synchro ครับ อ่าและลงมาทำลายครับผม อ่า จากนั้นก็ดึงขึ้นมานะครับ ยังไม่จบครับ ทำลายต่ออีกทีนะครับและก็เช่นเดียวกันอัญเชิญครับผม Red Nova มาอีกแล้วครับ พลังโจมตี ห้าพัน และหวดทีเดียวจบนะครับ อ่าพูดง่ายก็คือถ้าเกิดเรามีการ์ดเวทมนต์ใบนี้อยู่เนี่ย field ฝ่ายตรงข้ามแทบจะไม่เหลือเลยนะครับผมและเราสามารถตีปิดเกมแบบทีเดียวได้อย่างสบายๆ อ่า หมอไปตั้งป้องกันนะครับผมกับการ์ดเคแผงหลังนะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเป็น deck Subterror นะครับ อ่าอันนี้ความจริงที่ยิงก่อนผ่านนะแต่เพอลืมนะครับ งายหน้าทำการอัญเชิญนะครับผมรีโซเตอร์เลดเลซิ่งนะครับผมเข้ามา ดึงเข้ามาอีกทีนึงนะครับอัญเชิญเลดเดกอนไอเลดดามอนไอเลดเดมอนดากอนนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมเอฟเฟกต์ของเลดเดมอนถ้าเกิดทำลาย monster ตัวไหนก็ monster ที่เหลือก็ตายเรียบนะครับนะเป็นอะไรที่เอาไว้จากการ Subterror ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเลดเดมอนเนี่ยตี monster ตายหนึ่งตัวที่เหลือเนี่ย monster ตั้งป้องกันฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดของเลดเดมอนทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นตุ้มเดียวไม่เหลือนะครับผมเก็บเรียบนะครับ Skill Ultimate Dragon นะครับ รอหมอบการ์ดไปหนึ่งใบนะครับผมเฮทูเนตอย่างเดียวนะครับ โดน สามพัน ครับเหนาะๆนะครับจั่วการ์ดครับผมเฮทูเนตกลับขึ้นมือให้เรียบร้อยนะครับลงรีโซเตอร์ไป ลงไปนะครับ ลง monster ตัวหนึ่งและลงอีกตัวหนึ่งครับทำการอัญเชิญ synchro ให้เรียบร้อย ดึงเข้ามาในสนามอีกทีหนึ่งนะครับ อัญเชิญอีกทีหนึ่งครับ จบ field ฝ่ายตรงข้ามมันโล่งแล้วมันตีทีเดียวตายไงมันเป็นหนึ่งในมุก combo ที่ใช้ได้ครับผมดังนั้นการ์ดใบนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม Destruction นี่ถือว่ายังผ่านอยู่ครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าอย่างที่บอกครับผมว่า deck นี้ค่อนข้างจะจัดได้ง่ายมากนะครับผมการ์ดส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ดฟรีเยอะด้วยนะครับผมอย่างแรกครับผมตัวการ์ด search นะครับสำคัญนะอันนี้เป็นการ์ดที่แลกกับพ่อค้านะครับผมก็ไปแลกมาได้เลยนะครับการ์ดใบนี้นะ เช่นเดียวกันครับผม พี่ช้างนะครับผมก็เป็นการ์ดที่มาจาก ranking ครับผมสามารถจะเอาตั๋ว ranking ไปแลกมาได้เลยครับผมระดับ ยู อาร์ นะครับต่อไปครับผมอันนี้คิมสันรีโซเตอร์นะครับผมอันนี้มาจากบล็อกล่าสุดนะครับผมอ่า และเช่นเดียวกันครับผมตัว Red Resonator ครับผมอันนี้ก็ปะอ๋ออันนี้มาจาก Soul Resurrection นะครับผมอันนี้ไปเปิดหาเอานะครับ อ่าใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่หายากหาง่ายถึงระดับหนึ่งนะ ถัดมาครับผมอันนี้ก็โผล่มาหลายบล็อกเหลือเกินนะครับผมสำหรับตัวของ Resonator ตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็คิม Cosmic Cyclone อันนี้ก็เป็นการ์ดเคลียร์แผงหลังสามารถหาอะไรแทนได้หมดนะครับ Resonator Call ครับผมชุดล่าสุดนะครับ เช่นเดียวกันครับผม Destruction ครับผมก็อยู่ในชุดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับสามารถเปิดหาได้นะครับและเช่นเดียวกันก็คือการ์ดแท็บโคครับผมอันนี้ก็หาไม่ยากครับดังนั้นการ์ดที่จะจำเป็นจริงๆก็มีแค่สองใบเท่านั้นนะครับผมก็คือในส่วนของ Red Resonator ครับผมซึ่งอยู่ในชุดของอ่า Soul of Resurrection นะครับซึ่งบล็อกนี้ก็เป็นในส่วนของบล็อกของชิรานุยนะครับใครที่มี deck ชิรานุยอยู่แล้วเนี่ยลองไปดู deck นี้ลองดูนะครับว่ามีการ์ดใบนี้เหลืออยู่หรือเปล่านะครับนะแล้วถ้าเกิดไม่มีใบนี้ขึ้นมาทำยังไงนะครับผมก็ต้องไปใส่ Resonator ใบอื่นขึ้นมานะครับนะ Resonator ไล่สองค่าไล่สองเนี่ยก็มีค่อนข้างจะมีอีกหลายใบเหมือนกันนะครับแต่ใช้จริงเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวคิมสันสามนะครับผมเปิดคิมสันสามแล้วใส่ตัวนี้สามก็ไม่ยากเกินไปนะที่จะหาของนะครับนะจริงอยู่ว่า Resonator มันดีนะครับผมแต่ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมคิมสันสำคัญกว่าครับนะ โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับหากชอบนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับสวัสดีครับ